การจราจรบนถนนพหลโยธิน ถนนหมายเลข หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนขออภัยค่ะ ตัวเมืองนครสวรรค์ เริ่มมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันสุดท้ายของวันหยุดยาว หลังจากประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและการท่องเที่ยว เริ่มเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะ ตำรวจจราจรนครสวรรค์วางแผนรับมือการจราจรขากลับ โดยเริ่มปิดแยกสัญญาณไฟจราจรหลายจุดเพื่อให้รถวิ่งโดยสะดวก รองรับกับปริมาณการจราจรที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งวัน ส่วนที่เชียงใหม่เจ้าหน้าที่ขนส่งอาเขต ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พนักงานขับรถโดยสารประจำทางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเดินทางหลังวันหยุดยาว ซึ่งเพิ่มเที่ยวรถจากเดิม สามสิบสี่ คันเป็น สี่สิบแปด คันต่อวันด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่เน้นย้ำผู้ประกอบการให้ตรวจความพร้อมของรถทุกครั้งก่อนให้บริการ โดยรถที่วิ่งระยะไกล สี่ร้อย กิโลเมตร จะต้องมีพนักงานขับรถผลัดเปลี่ยน และจอดพักทุก สี่ร้อย กิโลเมตร อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง รวมทั้งห้ามใช้ความเร็วเกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยค่ะ
จะเพิ่มขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับต่อวันนะครับทั้งทั้ง
แล้วเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนี่เราทำไง
ก็เราก็มีการตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถ นะครับก็คือตรวจใบขับขี่ ตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับรถต้องเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ความพร้อมของตัวรถต้องมีความพร้อมอุปกรณ์ส่วนควบสัญญาณ จี พี เอส อะไรต่างๆก็ต้องมีการตรวจเช็คด้วยครับให้มีความพร้อมทั้งคนขับและรถที่ให้บริการครับ
การท่องเที่ยวไทยประจำสำนักงานเชียงใหม่คาดการณ์ว่าช่วงหยุดยาวมีคนเดินทางเที่ยวเชียงใหม่ประมาณแสนคนนะคะ เงินหมุนเวียนกันนับพันล้านบาท ส่วนที่โคราชค่ะ สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่สอง ปรากฏว่าประชาชนมาใช้บริการรถโดยสารกันจำนวนมากเพื่อจะไปทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ตั๋วที่จะเดินทางไปกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ไปทางภาคตะวันออกปรากฏว่าเต็มหมดทุกที่นั่งแล้วค่ะ การจราจรตอนนี้ก็เริ่มคับคั่งแล้วเช่นเดียวกันค่ะ